สวัสดีค่ะ วันนี้คนเพ้อเจ้อทีวีไทยแลนด์นะคะ ในรายการแม่และเด็กวันนี้เราจะมานำเสนอเครื่องเล่นของลูกน้อยนะคะ ซึ่งวันนี้ของเล่นของเราก็จะเป็นตัวที่เขาเรียกว่า จัมปิ้ง นะคะ ซึ่งมันจะโยกซ้ายโยกขวาโยกขึ้นโยกลงได้นะคะ โยกอย่างนี้นะคะ มันจะเป็นสายสะพาย3ด้านนะคะ แล้วก็โยกได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเสียงเพลง แล้วก็มีเครื่องเล่น มีตัวนก ตัวนกฮูกนะคะ ล้อมรอบนะคะ ก็จะมีตัวหมุนด้วย สำหรับ ลูกน้อยของเราที่ เริ่มจะ ยืนได้คอแข็งนะคะ เริ่มแนะนำคุณแม่ก็ดูลูกเราเป็นหลักนะคะ แต่ก็โดยประมาณก็จะอยู่ประมาณ4เดือนขึ้นไปนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีเพลงด้วยค่ะ เพลงก็จะเป็นมีตัวนี้จะมีปุ่มกดนะคะ เป็นเพลงจะมี2แบบนะคะ แล้วก็จะมี3ระดับนะคะ มีดังมากแล้วก็มีกลางนะคะ แล้วก็มีปิด ค่ะ จะเป็นตัวเพลงนะคะ ถ้าโดยรอบนะคะ ก็จะมีจุดที่ให้ลูกเล่นได้ประมาณ 4-5 จุดนะคะ ตัวที่เขา ให้เรามานะคะ ก็จะเป็นตัว3ชิ้นนี้นะคะ มาประกอบซึ่งประกอบง่ายมากนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแขวน ก็ประกอบ3ชิ้น แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเอามาเสียบใส่นะคะ ตัวนี้จะแยกมาเสียบใส่ ส่วนตัวนี้จะมา ตัวนี้จะมากับตัวเครื่องเลย ตัวนี้ก็ติดมาเลยนะคะ ตัวนี้เป็นหมุนๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหมุนๆ แล้วก็จะมีตัวพี่เสือที่กดได้นะคะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นหมุนๆเหมือนกันนะคะ เป็นตัวพี่ตุ๊กแกนะคะ ตัวนี้ เด็กๆอาจจะชอบและไม่ชอบนะคะ ส่วนตัววัสดุ ที่ใช้ นั่งนะคะ ก็หมุนได้ สามารถหมุนได้นะคะ ก็ ให้ลูกน้อยเรานั่งสมมตินะคะ นั่งลงไปนะ แต่คุณพ่อคุณแม่ก็เอาอะไรรองด้วยก็ดีจะได้นุ่มๆนะคะ ลูกน้อยก็สามารถโยกได้ ถ้าลูกแบบว่าคอแข็งหรือว่าเริ่มยืนตรงได้แล้วถึงขาจะไม่ถึงเราหาหมอนหาอะไรมาลองได้นะคะ ข้างล่างให้ลูกได้เหยียบกระโดดกระโดดนะคะ นี่นะคะ เราก็ช่วยลูกแบบกดกระโดดกระโดดได้นะคะ โยกซ้ายโยกขวาได้ ตัวนี้ก็จะมีกลองนะคะ ให้หมุนเป็นเสียงสัตว์ต่างๆนะคะ จะเป็นพวกช้าง นี่นะคะ หมุนได้เล่นได้ ช้างตัวนี้ก็หมุนได้ ค่ะ เหมาะสำหรับลูกน้อย เสริมพัฒนาการได้ดีนะคะ ตัวนี้เราก็ซื้อมาประมาณ1,000 กว่าบาทนะคะ อยู่ระหว่าง 1,500 ประมาณนี้ค่ะ แม่ๆคนไหนสนใจก็ลองเข้าไป search ดูนะคะ ตามเพจหรือว่าตาม Facebook นะคะ มีขายเยอะเลยนะคะ มีแต่ที่เห็นมาก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ที่แบบโอเค มาตรฐานดี พอมาเล่นใช้งานจริงก็ถือว่าโอเคค่ะ ตัวประกอบเราแค่เสียบเข้าไปมันก็ถือว่าแน่นหนาค่ะ ที่ใช้มาตั้งแต่เล่นมาก็ไม่มีหลุดไม่มีขาดอะไรนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ของเล่นชิ้นนี้นะคะ ก็ถือว่าโอเคลูกคุณแม่สนใจก็ซื้อมาให้ลูกเล่นได้นะคะสำหรับวันนี้คนเพ้อเจ้อทีวีก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ